ได้แก่จังหวัดปทุมธานี อามองดีนกราเซ่
และขอเชิญเลยนะครับปทุมธานีครับ
ตอนนี้เหลืออยู่หกคำถามหกหัวข้อเชิญครับหมายเลขหกแหมเป๊ะเลยนะครับหมายเลขหกอ่ะคุณแชมป์ลองอ่านดู
โอเคครับ พร้อมนะครับปทุมธานี สำหรับหัวข้อของคุณครับมีอยู่ว่า เสียงของคุณจะสร้างความหวังให้กับผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้งได้อย่างไร อีกครั้งนะครับ เสียงของคุณจะสร้างความหวังให้กับผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้งได้อย่างไรสามนาทีเชิญครับ
พลอยเองก็เป็นคนคนหนึ่งที่รักคนแก่ หลายๆ คนอาจจะทอดทิ้งผู้สูงอายุมองว่าเขาไม่มีค่าในสังคมของเรา เพราะว่าเขาไม่มีกำลังในการทำงาน แต่พลอยอยากจะบอกว่าการที่มีผู้สูงอายุของเราเนี่ยแปลว่าเขาเองก็เคยทำอะไรบางอย่างให้กับสังคมของเรา เราควรที่จะยกย่องให้เขาเชิดชูเขาขอบคุณเขาให้มากๆพลอยเองก็นึกถึงคุณปู่ของพลอย ตอนอยู่ฝรั่งเศสค่ะ ตอนนี้คุณปู่พลอยอายุ เก้าสิบหก อายุค่อนข้างมากแล้ว และพลอยก็ทุกครั้งที่นึกถึงเขาจะน้ำตาคลอ เพราะว่าเขาเป็น inspiration ของเรา ในวันที่คุณพ่อของพลอยได้เสียไป เขาก็เป็นตัวแทนแทนคุณพ่อ แล้วก็สอนพลอยหลาย ๆ อย่าง สอนให้เป็นคนดี สอนให้รักคนอื่นมาก ๆ สอนให้คนอื่นเยอะ ๆ แล้วนอกจากนั้นพลอยก็อยากที่จะกอดเขาทุกๆวันพลอยอยากให้ทุกคนหันกลับไปมองคนแก่ คนที่อยู่ข้างล่างบ้านของเรา ผู้ใหญ่ของเรา แล้วกลับไปกอดเขาแน่น ๆ ขอบคุณเขาที่เขาทำสิ่งดีๆ ดูแลเรามาถึงโตทุกวันนี้ แล้วก็พลอยก็อยากให้ทุกคน หันกลับมาหาเขา แล้วก็จับมือเขา เพราะว่าในวันหนึ่งเขาอาจจะจากเราไป ในวันนั้นเขาอาจจะเป็นเหมือนเราก็ได้ เป็นคนที่ productive ในสังคมของเรา เป็นคนที่ช่วยให้กระตุ้นเศรษฐกิจของเรา แต่วันหนึ่งเขาอายุมากขึ้นแล้ว เขาถูกทอดทิ้ง หากเราเป็นอย่างนั้น เราจะรู้สึกยังไง เราก็คงรู้สึกไม่ดีถูกไหมคะ เราก็คงรู้สึกทอดทิ้ง รู้สึกว่าสิ่งที่เราทำไป มันหายไปไหน แต่จริงๆ แล้วเราทำให้ generation ต่อไปเป็นคนที่ดี เป็นคนที่ดีของสังคม เป็นคนที่ productive ทำให้สังคมเรามีดีอยู่ในทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นหันกลับไป กลับไปบ้าน โทรหาคุณปู่คุณย่า คุณพ่อคุณแม่ กอดเขาให้แน่น ๆ แล้วก็บอกรักเขา แล้วก็สำหรับพลอย Je veux vous dire que je suis je vous je veux vous dire que je suis je veux vous remercier pour tout ce que vous avez fait quand mon père il est parti. ขอบคุณจากใจที่เขาจากเราที่ตอนคุณพ่อพลอยจากไป เขาดูแลพลอยอย่างดี And I want to let everybody know that the older generation has done so, so much for us, and we should say thanks to them because they're the ones who made us today. ขอบคุณค่ะ
โอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับปทุมธานีครับอมองดีนกาเซครับ